นักแสดงหนุ่มเชน ณัฐวัฒน์เดือดสุดๆเลยค่ะ เมื่อเจอโรคจิตเนี่ยทักแชทข้อความมาที่แฟนสาวแพรพรรัมภานะคะ เพื่อขอซื้อชุดชั้นใน ขนในที่ลับ แล้วก็ยังมีรูปอนาจารส่งมาให้ดูอีกด้วย ทั้งที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะคะ แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้นั้นจะหนักหนาสุดๆค่ะ หนุ่มเชนก็เลยทนไม่ไหวแล้วนะคะ แคปแชทประจานให้โลกรู้กันไปเลย
โดยหนุ่มเชนครับโพสต์รูปและข้อความว่าจากคราวที่แล้วผมได้ลงบันทึกประจำวันไป แต่ไม่มีอะไรคืบหน้า และคราวนี้ก็ยังมีคนพวกนี้ทักมาหาแพรอยู่ ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่แพรคนเดียวที่โดน และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งที่สองที่แพรโดน และก็ยังมีการแท็กไปป่วน ไปอย่างพี่เป๊ก พี่หนุ่ม พี่ปูพงศิษฐ์พี่ชาย ผมอยากรู้ว่าใครสามารถแนะนำได้มั้งครับ ว่าจะทำอย่างไรถึงจะจับตัวได้ ผมยังเชื่อว่าตำรวจไทยเก่งนะครับ ถ้าบุคคลในรูปไม่ใช่คุณ ได้โปรดติดต่อมาที่ผมครับ หลังจากลงรูปไปก็มีเพื่อนพ้องคนในวงการที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมาบอกกล่าว ให้หนุ่มเชนดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
ย้อนกลับไปเมื่อเดือนก่อนนะคะ ก็มีดาราสาวหลายคนเลยค่ะ ที่โดนโรคจิตก่อกวนแบบเดียวกัน อาทิเช่น คุณสายป่านอภิญญา คุณไดไดอาน่า คุณปุยฝ้ายณัฐพัฒน์นะคะ แล้วก็ยังมีคุณกรีนอัศดาพร ที่มีคนส่งข้อความมาขอซื้อขนลับ แล้วก็ชุดชั้นใน ซึ่งพวกเธอก็ได้ออกมาโพสต์เตือนให้ระมัดระวัง แต่ว่ายังไม่ได้มีการดำเนินคดีค่ะ
แต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นกับสาวๆในวงการบันเทิงนะครับ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเคยเกิดเหตุการณ์เดียวกันนี้เนี่ยกับคุณเปรี้ยวทัศนียา นาวทิสานาถรวมถึงนางเอกร่วมช่องเดียวกันอีกหลายคน โดยชายโรคจิตเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นถึงด็อกเตอร์นะส่ง direct message เนี่ยเข้ามาขอซื้อชุดชั้นในในราคาหลักแสนเลยแหละครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ